ไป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  สวัสดีครับขอสวัสดี พี เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมเดิน กลับมา อย่าไล่ซ่าอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ระหว่างเดินทางนะครับยังไม่ถือที่ ไร่แล้วครับทุกคน ไร่ซ่าเนี่ยผมเคย มาถักหญ้าเมื่อคราวที่แล้วนะครับก็พริกเนี่ย ออกลูกแล้วนะครับ วันนี้ตั้งใจไว้ว่าจะมาเก็บนะทุกคน เก็บเพื่อเอาไปขายนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเก็บได้เท่าไหร่นะทุกคน อ่ะตอนนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าทุกคนเพราะว่าพาเล็กพาใหญ่เนี่ยเขารู้ฐานแล้วนะครับเขาไปแล้วนะทุกคน อ่ะเดินทางดีกว่าทุกคน ครับทุกคนก็มาเจอกับต้นนี่นะครับทุกคน ต้นในนี้กินได้นะครับ นี่ มันจะออกเปรี้ยวๆหน่อยนะทุกคน นี่ ไม่ใช่ต้นกระชายไม่ใช่ต้นไหนเพราะนั้นนะ มันคือมันจะเป็นป้อมๆอย่างเงี้ยทุกคนนี่ ก็กินได้นะครับทุกคนมันจะออกรสชาติเปรี้ยวๆนะครับ ตรงนี้ก็ต้องเดินทางไปอีกไกลนะทุกคน เส้นทางอีกยาวไกลนะครับผม ครับทุกคนตอนนี้ก็เดินทางมาถึงที่ไร่แล้วนะครับทุกคน นี่เลยนะครับ พริกเนี่ย มาได้ที่เก็บเลยนะ พอดีเก็บเลยทุกคน แต่ก็เม็ดมันจะบานนิดนึงนะครับทุกคน นี่ แต่เม็ดเขียว ในกล้องมองไม่ค่อยเห็นนะทุกคน นี่นะ ไม่รู้ว่าในกล้องนี่เห็นหรือเปล่า เดี๋ยว เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ย เรามาเก็บกันดีกว่าทุกคน นี่เลยนะครับ นี่ โอเคทุกคนเราเก็บกันดีกว่า ผาเล็กผาใหญ่น่าจะเก็บได้เยอะแล้วนะ แม่ เดินไม่รอเลยนะ อืม อ่ะ โอเคทุกคน ครับทุกคนตอนนี้ผมก็เก็บได้ เยอะแล้วนะทุกคนนี่ นี่ด้วยนะครับแล้วก็ในย่ามเนี่ยเต็มเลยนะทุกคน นี่ ก็น่าจะได้แล้วแหละสี่โลนะทุกคนสองโลกว่าสามโลนะทุกคน อ่ะเรามาเทกันดีกว่าทุกคน นี่นะทุกคน นี่ก็น่าจะได้แล้วแหละสามสี่โลนะครับ น่าจะได้สี่โล ที่เย็นก็น่าจะได้สัก หกเจ็ดโลหรือเปล่าทุกคน ติดใบนิดๆนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องไปแกะใบที่ติดนะครับ เอาออกไปไม่อย่างนั้นพริกมันจะเน่าเร็วนะทุกคน อ่ะโอเคครับทุกคน ครับทุกคนตอนนี้ก็เต็มหญ้าอีกแล้วนะครับทุกคนนะ ดูซิว่าเรามาเทรัวกันจะได้สักกิโลนะทุกคน โอ้ โดนแดดนะทุกคน นี่ น่าจะได้ละห้ากิโล ครับทุกคนตอนนี้เขาเที่ยงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการกินข้าวนะทุกคน พักผ่อน สักพักหนึ่งก่อนทุกคนอากาศมันร้อนมากเลยวันนี้ อุ้ย เดี๋ยวเราก็ค่อยเก็บใหม่นะทุกคน เดี๋ยวจะมากินข้าวแล้วก็จะต้มน้ำกินกาแฟด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวไม่แน่ใจนะทุกคนนะ เดี๋ยว น่าจะต้องต้มน้ำกินกาแฟก็สักแก้วนะทุกคนก็ค่อยลงมือทำงานต่อนะ โอเคครับทุกคน เข้าใจไหม รอให้ข้ากินก่อนได้ไหม ผันใหญ่ ผันใหญ่มานี้ โอ้มึงเนี่ยสุดยอดเลยผันใหญ่นะไอ้มานี้ ไอ้มาไหนมานี้ มานี้มากินนี่เร็ว ไอ้ที่เขาให้กินอ่ะมึงก็ไม่กิน เร็วๆ ขาใหญ่ซัดจะหมดอยู่แล้ว มองหน้าหน่อยดิขาใหญ่ มองหน้าพี่หน่อยเร็ว มองหน้าพี่หน่อยเร็ว เร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วนี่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  เว้ยไม่ใช่ไม่ใช่นี่ เร็วเร็วพอน้อยอ่ะ อืม ครับทุกคนได้ย่ามหนึ่งแล้วนะทุกคนนี่ โอ้เม็ดสวยมากทุกคน นี่เลย แล้วก็นี่ด้วยนะทุกคน เก็บนะ เก่งนะทุกคน ยอดอะเก็บคนเดียวนะทุกคนเนี่ย น่าจะได้แล้วเจ็ดเจ็ดโลนะครับ เจ็ดโล พริกจัดไร่ซ่านี่เม็ดสวยมากทุกคน นี่ สวยมาก อ่ะโอเคครับทุกคน นี่นะทุกคนเทเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะ น่าจะได้ ผมว่าน่าจะได้แปดโลนะทุกคนแปดเก้าโลนี่แหละ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองแล้วนะครับทุกคน ก็เราเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเรากลับไปชั่งกิโลดูว่าจะได้กี่โลนะ ครับทุกคนเราแกะพริกเสร็จเราก็เก็บมะเขือไปกินด้วยนะทุกคน นี่ โห ไม่มีสารเคมีนะครับสวยมาก นะ นี่เลย ดูสวยนะครับทุกคน อ่ะโอเคครับทุกคนเราเก็บมะเขือกันดีกว่า ครับทุกคนสวนมะเขือนี่ก็ได้ประมาณนี้เลยนะทุกคน นี่ด้วย นี่ด้วยนะทุกคน ก็น่าจะได้ห้าหกโลนะทุกคน โอ้สุดยอด นะ มาไม่เสียเที่ยวนะครับทุกคนนะ นี่เดี๋ยวให้เจ้าผาใหญ่กับผาน้อยโง่ไปนะส่วงไอ้ มะเขือนะทุกคน ไอ้มึงเอาคอมาดิกูจะแขวะคอ มา ก็ เดี๋ยวเรากลับกันเลยดีกว่าทุกคน เพราะว่ามันใส่แล้วนะทุกคน ครับทุกคนตอนนี้กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะลองมาชั่งกิโลดูว่า จะได้กี่โลนะทุกคนพริกแล้วก็มะเขือเนี่ยเดี๋ยวชั่งมะเขือไปก่อนนะทุกคน ดู กิโล โหหกโลครึ่งนะครับ หกโลครึ่ง อยู่ที่กระเป๋าด้วยก็น่าจะ เจ็ดโลแปดโลทุกคน แล้วก็ ช้างมะเขือไอ้ พริกต่อ พริกเนี่ยสิบโลครึ่งนะครับ ถ้าช่างเอาไปส่งแม่ค้าก็อาจจะเหลือสิบโลนะทุกคน สิบโล โอ้งูเยอะเหมือนกันนะทุกคนสิบโล แล้วก็มะเขือด้วยในกระเป๋าด้วยก็ประมาณแปดโลนะทุกคนทั้งหมดก็จะประมาณ สิบแปดโลนะครับพริกเนี่ยตอนนี้ราคาอย่าดีอยู่นะทุกคน โลละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแต่ต้องลงไปส่ง ข้างล่างนู่นนะทุกคน เพราะว่าที่นี่ เขาไม่ซื้อแล้วนะครับ ต้องไปส่งแม่ค้าที่ ตัวอำเภอนะครับ ก็จะอยู่ประมาณโลละร้อยยี่นะครับ ก็ถือว่าคุ้มเลยนะครับ อืม ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับใครที่เข้ามาเห็นคลิปวิดีโอก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ